ส่วนชาวนาที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาไม่ร่วมชุมนุมทางการเมืองนะคะ เนื่องจากเป็นสาเหตุให้ไม่ได้เงินค่าจำนำข้าว ขณะที่ชาวนาจังหวัดบุรีรัมย์ทยอยรับเงินจากธกส.หลังได้รับโอนจากรัฐบาลงวดล่าสุด ชาวนาบุรีรัมย์กว่า 60 ราย ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ทยอยนำสมุดบัญชีเข้าทำการปรับยอดและเบิกเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.สาขาอีสานหลังจากที่ธกส.จังหวัดได้กระจายเงินในโครงการรับจำนำข้าวกว่า 108 ล้านบาทที่ได้รับจัดสรรจากรัฐบาลงวดล่าสุดเพื่อจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินซึ่งส่วนใหญ่ต่างรู้สึกโล่งใจที่ได้รับเงินไปใช้จ่ายในครอบครัว ที่ผ่านมาทางธกส.สาขาอีสานได้จ่ายเงินให้ชาวนาไปแล้วกว่า 1,300 รายรวมเป็นเงินกว่า 118 ล้านบาทจากจำนวนเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ 4,700 รายขณะนี้ยังเหลือคงค้างอยู่กว่า 3,400 ราย ส่วนชาวนาในอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมายืนยันว่าจะไม่เข้าร่วมชุมนุมทางการเมืองเนื่องจากเห็นว่าเป็นสาเหตุให้ชาวนาไม่ได้รับเงินจำนำข้าวตามกำหนดที่ผ่านมาธกส.ปักธงชัยจ่ายเงินให้กับชาวนาที่ถือใบประทวนถึงลำดับที่ 2,088 ยังเหลืออีกประมาณ 5,000 รายที่ยังไม่ถึงคิวนอกจากนี้ชาวนาปักธงชัยยังขอให้นักการเมืองและกลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆยุติการชุมนุมและอย่านำชาวนาไปเกี่ยวข้องกับการเมือง ส่วนที่จังหวัดเชียงรายนายพิเศษจอมพงศ์ผู้อำนวยการธกส.เชียงรายชี้แจงทำความเข้าใจกับเกษตรกรที่ยังไม่ได้รับเงินจำนำข้าวภายหลังธกส.เชียงรายได้จ่ายเงินให้กับชาวนาไปแล้ว 3,500 รายรวมจำนวนเงิน 3,680 ล้านบาทคิดเป็นร้อยละ 51 ของเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการและคาดว่าจะมีการจ่ายเงินเพิ่มเติมภายในวันศุกร์นี้เพื่อบรรเทาปัญหาในช่วงนี้ทางธกส.จึงยืดเวลาชำระหนี้เกษตรกรไปอีก 6 เดือนพร้อมเปิดเงินกู้วงเงินใหม่รายละไม่เกิน 100,000 บาท